สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตาแมวน้ำมันเครื่องของ Giorno พี ซี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็รถ Honda ที่มี ตัว ฝาปิด กรองน้ำมันเครื่องที่อยู่ด้านข้างนะครับเนี่ยหลายๆรุ่นนะครับ อันนี้เป็น Giorno นะครับจะแนะนำว่าให้ติดตั้งตอนที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะดีครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปก็แนะนำให้หาคนมาเอียงรถให้นะครับเอียงไปด้านขวานะครับ เนี่ยวิธีติดตั้งก็ถอดตัวเดิมออกนะครับแล้วก็หมุนตัวตาแมวตัวใหม่เนี่ยเข้าไปนะครับพอหมุนเข้าไปด้วยมือเสร็จแล้วนะครับใช้ประแจเบอร์ สามสิบครับ เนี่ยเป็นปากทรายนะครับไขไขได้เพราะว่ามันจะมีเหลี่ยมอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับไขไขให้แน่นครับล็อกให้แน่นครับ อันนี้ผมล็อกไว้แล้วแหละครับก็คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่ครับ ข้างในนี้จะมีเหลี่ยมนะครับเนี่ย นี่ครับเหลี่ยมเหลี่ยมที่ประแจเบอร์สามสิบเข้าเสียบได้นะครับแล้วก็หมุน ครับล็อกแน่น ครับวิธีติดตั้งง่ายครับ แต่ถ้าใครไม่มีประแจเบอร์สามสิบนะครับแนะนำให้ไปที่ร้านซ่อมนะครับ ก็ให้ช่างติดตั้งให้ก็ได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ